โอ้โห เห็นมันเนินเขา โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ล้างมือหน่อย กินอาหารอินเดียต้องมือสะอาด ใช่ไหมจ๊ะนายจ๋า เสพข้อมูลทั้งคืนเลยเมื่อคืนน่ะ
โอ้โห
มาตอนเที่ยงคนเต็มเลย
อีนี่หิวเลยจ้านายจ๋า
ไปลองชิมดู บุฟเฟ่อาหารอินเดียนี่ไงมาตอนเที่ยง คนเต็มเลย ราคาบุฟเฟ่199 299เรามากินราคานะ399ใช่ไหม มีให้เลือก80เมนูรวมเครื่องดื่มจบแล้วอะราคาเน็ต มีเลขให้ติ๊กต้องดูเลขให้ดีนะ เดี๋ยวติ๊กไม่ถูก นี่ราคา399รายการในเด่นเขาจะโชว์เนาะเนี่ยดูตามรูปได้เลยถ้าสั่งไม่เป็นอ่ะ เรามาสั่งทีเดียวจุๆเลยเนาะ อันนี้299
จะมีเมนูตามนี้แค่นี้
299ก็มีเมนูตามนี้ ข้าวเราได้สั่งปะข้าวสั่งไปอย่างหนึ่งใช่ไหม ปานีปุรี มือพี่มือผมเหมือนกันนะ
อืม อ้วนๆเหมือนกัน
ใส่น้ำเยอะหน่อยวะ นั่นแหละ
เป๊ปซี่ ขอเป๊ปซี่แถวนี้
เชิญเลยครับ ว้าว น่าจะสดชื่นน่าดูเนาะ อร่อยครับ
อร่อย delicious
ว้าว
ข้าวนี่มาไหมเนี่ย
นี่ครับ อ้าวอันนี้ไข่เหรอ
อืม
ไข่เหมือนโรตีเลยอะ กินไข่หอมมากเลย
อืม ดึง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 
อืม บางถามว่าชาร้อนไหมร้อนนะบาง
อืม
อืม ร้อนร้อนร้อน อือหือ
เรื่อยๆเลย ข้าวเรียบร้อยแล้ว
อืม
โอ้ ปลาด้วย
ข้าวหมกปลานะครับ
ปลาก่อนนะ
อืม
นี่ก็ปลา ตัดเลี่ยนนิดนึง อืม อืม <laughs> ลองเข้าใส่หัว อืม
อื้อหือ ไม่เจาะกันเหรอ เจาะกันเนี่ย
นี่เดี๋ยวเจาะ
โอ้โห
ใช้ลิ้นเจาะครับ
ลิ้นเทพ
ลิ้นเทพ นี่ชื่ออะไรนะพานิปุรีเหรอ
อันนี้ปุริ
อืม ใส่ไปเยอะเลยอ่ะ อันนี้ต่อ
อื้อหือ
อืม
เป็นไงสดชื่น อืมมันยืนอยู่บนเนินเขา โอ้โห
อืม
อืม อะไรต่อ อ๋อไก่ทอด
ตอนนี้อร่อย
อ๋อจิ้ม จิ้มอะไรเนี่ย
เหมือนซอส
สะระแหน่
ปลาแหน่
อ๋อ อ๋อโห เอ้ยโอ้โห
เอาไม่อยู่จริงๆเกลี้ยงทุกเมนูอ่ะ นักทำลายสูงอาหารอินเดียยังเอาไม่อยู่ อร่อยครับถูกปากอยู่ อืม โอเคนี่ก็จิ้ม อืม ไม่มีที่จองคิวต้องนั่งรอคิว หวานไหมหวานหวาน หวานละมุนเลยฮะ
คล้ายๆ ทองหยอด
คล้ายๆทองหยอดอ่ะชิมอีกอันดิ
ทองหยิบทองหยอด
อ่ะชิมอีกอันหนึ่งพี่ อ๋อนี่ทองหยิบทองหยอดอืม เดี๋ยวบอกอันนี้บอกเหมือนฝอยทองไม่เอานะ
นี่มันจะกรอบกว่า
อ่า
มันไปกรอบๆ
ตามด้วยน้ำหน่อยเอา
น้องชา
อันนี้คืออะไร ไม่ใช่รสชาติเหมือนอะไร
บอกไม่ถูก
อืมบอกไม่ถูกอ่าลองนึกมาละอันหนึ่ง
อืม
ไม่รู้ใช่ไหมบอกไม่ถูกใช่ไหม
ใช่